No, I'm not a writer.
Okay.
If I find my way home, yeah. Wouldn't it be crazy?
บ้านที่คุณอยู่อาศัยทุกวันมาหลายสิบปี คุณได้รู้จักทุกซอกทุกมุม รู้จักสิ่งของทุกชิ้นดีแล้วหรือยัง ถ้ายัง เราอยากให้คุณฟังเรื่องราวของบุคคลเหล่านี้ แล้วคุณจะรู้ว่าบ้านของเรานั้นอาจมีขุมทรัพย์ซ่อนอยู่ก็เป็นได้ ชายผู้หนึ่งเขาเจอนาฬิกาโบราณซ่อนอยู่ในถุงเท้าในบ้านของเขา แหล่งข่าวไม่ได้บอกว่าเป็นบ้านของเขาเอง หรือว่าเป็นบ้านที่ซื้อต่อมา เขาเจอมันอยู่ในสภาพดี ยี่ห้อโรเล็กซ์ และความโชคดีก็คือ มันไม่ใช่นาฬิกาโรเล็กซ์ธรรมดา แต่มันเป็นนาฬิกาโรเล็กซ์หกศูนย์หกสอง เป็นนาฬิกาที่ผลิตได้ดี สวยงาม ประณีตและซับซ้อนมากเรือนหนึ่งทีเดียว มีอายุอยู่ในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบแปด ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสาม ผลิตขึ้นมาจำกัดเพียงแค่ ห้าร้อย เรือนเท่านั้น ซึ่งทุกเรือนจะมีตัวเลขบอกลำดับอยู่ ถึงแม้ว่ามันจะมีอายุ หกสิบ ปี แต่สภาพยังคงสมบูรณ์และเดินได้เที่ยงตรง เมื่อมันถูกนำออกมาประมูลขาย จึงขายไปได้ที่ราคากว่า ห้าแสน ดอลลาร์ หรือ สิบหก ล้านบาท นี่สินะ เขาถึงพูดกันว่า เวลาเป็นสิ่งที่มีค่ามากที่สุดสามีภรรยาสูงวัยชาวอังกฤษ พวกเขาได้รับแจกันใบหนึ่งเป็นของขวัญเมื่อ ห้าสิบ ปีก่อน พวกเขาไม่รู้ว่าจะเก็บมันไว้ที่ไหน เพราะว่ามันใบใหญ่เกะกะ เขาจึงได้นำมันมาเป็นที่เก็บร่มโดยไม่ได้ใส่ใจใดๆ แต่แล้ววันหนึ่งหลังจากผ่านไป ห้าสิบ ปี มีเพื่อนของเขาที่รู้เรื่องของโบราณเป็นอย่างดี ได้มาเจอแจกันใบนี้ และสองสามีภรรยาก็ต้องช็อกเป็นอย่างมาก เมื่อรู้ว่าแจกันใบที่พวกเขาทิ้งขว้างมาหลายสิบปี มีมูลค่ามากถึง ห้าแสน ปอนด์ หรือเกือบ สามสิบ ล้านบาท ซึ่งมันมีราคาแพงกว่าบ้านของพวกเขาเสียอีก ที่มันมีราคาแพงมากมายขนาดนี้ เพราะมันเป็นแจกันจีนสมัยราชวงศ์ชิง และมีอายุกว่า สองร้อยเจ็ดสิบ ปียังถือว่าโชคดีที่มันไม่ได้แตกไปเสียก่อนในหลายสิบปีที่ผ่านมานี้ เพราะหากเป็นเช่นนั้นและมารู้ราคาทีหลัง อาจจะช็อกตายได้เลยทีเดียว คู่สามีภรรยาอีกคู่ชาวอเมริกัน พวกเขาเดินเล่นอยู่ภายในสวนหลังบ้านของพวกเขาเอง และก็เหลือบไปเห็นกระป๋องเก่าๆใบหนึ่งโผล่ขึ้นมาจากดิน เขาขุดมันและนำมาดูว่าในกระป๋องนั้นมีอะไร เขาได้เจอเหรียญเงินเก่าแก่ของสหรัฐปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ ซึ่งมีมูลค่ารวมประมาณ ยี่สิบ ดอลลาร์ พวกเขาจึงเริ่มขุดอีก เพราะคาดว่ามันน่าจะมีอีก และพวกเขาก็ได้เจอรวมทั้งหมด แปด กระป๋อง มีมูลค่าทั้งหมด หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบเจ็ด ดอลลาร์ แต่เนื่องด้วยมันเป็นเหรียญโบราณ ค่าของมันจึงไม่ใช่เพียงแค่ หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบเจ็ด ดอลลาร์ พวกเขาสามารถขายมันได้ถึง สิบ ล้านดอลลาร์ หรือคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ สามร้อย กว่าล้านบาททีเดียว ตอนนี้คงมีคนเตรียมจอบเสียมไปขุดสวนข้างบ้านตัวเองบ้างแล้วใช่ไหม อย่าพึ่งนะคะ ขอให้ชมคลิปให้จบก่อน คู่สามีภรรยาวัยเกษียณชาวนิวยอร์กอีกคู่หนึ่ง พวกเขาเกษียณแล้วและคิดอยากจะย้ายถิ่นฐานไปใช้ชีวิตอย่างสงบที่ฟาร์มในประเทศโปรตุเกส เขาได้เลือกซื้อฟาร์มแห่งหนึ่งซึ่งรวมทั้งที่ดินบ้านและโรงนาที่เก็บของ ฟาร์มนี้ได้ตกเป็นของรัฐ เพราะว่าเจ้าของเดิมนั้นไม่มีทายาท ตอนที่รัฐประกาศขายก็ไม่ใช่ว่าจะไม่มีคนสนใจซื้อฟาร์มแห่งนี้ ก่อนหน้านี้มีหลายคนเดินทางมาสำรวจฟาร์ม แต่ก็ไม่ได้เปิดโรงนาดู เพราะว่ามันล็อกไว้อย่างแน่นหนา หลายต่อหลายคนที่มาดูที่ดินผืนนี้ ก็ยังไม่มีใครตัดสินใจซื้อ จนรัฐต้องประกาศขายครึ่งราคา สามีภรรยาชาวอเมริกันจึงได้ตกลงซื้อ และเมื่อพวกเขาได้ย้ายเข้าไปอยู่ พวกเขาได้ลงมือซ่อมบำรุง ปรับปรุงฟาร์มของเขา เขาได้ซื้ออุปกรณ์ตัดเหล็กขนาดใหญ่ มาเปิดโรงนาที่ถูกปิดตายมายาวนาน แต่เมื่อเปิดได้แล้ว ทั้งคู่ถึงกับต้องตะลึง เพราะในโรงนาที่คาดว่าจะมีแต่อุปกรณ์ในการทำไร่ทำสวน กลับพบว่ามันมีรถโบราณหรูถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ คันทีเดียว ซึ่งในนั้นมีรถอาทิเช่น Mercedes-Benz Aston Martin Lotus ซึ่งรถทั้งหมดตีมูลค่าประมาณหลายร้อยล้านบาท จากการสืบประวัติแล้ว เจ้าของฟาร์มคนเก่านั้นเขาเคยเป็นดีลเลอร์ขายรถยนต์ และเขาก็เลือกสะสมรถที่เขาชอบ จนกระทั่งโรงนานั้นไม่มีที่ให้จอดรถอีกแล้ว เขาจึงล็อกโรงนานั้นอย่างแน่นหนา เมื่อทั้งเขาและภรรยาเสียชีวิต และทั้งคู่ก็ไม่มีทายาท เรื่องนี้จึงไม่มีใครรู้เลยว่า ในโรงนาแห่งนี้จะมีขุมทรัพย์ขนาดใหญ่ซ่อนอยู่ คนที่ไปดูฟาร์มก่อนหน้านี้ก็คงจะเสียดายกันมากทีเดียว สกอตแลนด์คนหนึ่ง เขามีอายุเข้าใกล้วัยเกษียณ วันหนึ่งขณะที่เขากับลูกชายช่วยกันเก็บทำความสะอาดห้องใต้หลังคาอยู่นั้น เขาได้เหลือบไปเห็นผ้าม้วนหนึ่ง เขาจึงได้คลี่ผ้าผืนนั้นออกมาดู และพบว่ามันเป็นภาพวาด เขาตกใจมากเมื่อพบลายเซ็นของศิลปินที่ภาพวาดนี้ ศิลปินคนนั้นคือปิกัสโซ เขารีบส่งภาพนี้ไปให้กับผู้เชี่ยวชาญประเมินราคาและตรวจสอบทันที จึงมีผู้สื่อข่าวมากมายพากันไปทำข่าวเรื่องนี้ เขาเล่าว่าแม่ของเขานั้นได้พบรักกับทหารหนุ่มชาวรัสเซียชื่อนิโคลายวลาดิเมียโลวิชในช่วงของสงครามเย็น และเมื่อแม่ของเขามีลูกซึ่งก็คือตัวเขาเองนั้น พ่อและแม่ไม่สามารถใช้ชีวิตร่วมกันได้พ่อจึงได้มอบภาพวาดชิ้นนี้ให้แม่ของเขา และบอกว่าให้ขายภาพนี้เพื่อที่จะได้นำเงินมาเลี้ยงดูลูก แต่แม่ของเขานั้นไม่มีความรู้เรื่องของศิลปะ และก็ไม่รู้จักศิลปินใดๆเลย เธอจึงเก็บภาพนี้มาตลอด ห้าสิบห้า ปีที่ผ่านมา จนกระทั่งเขาได้มาเจอมันในห้องใต้หลังคาในที่สุด ซึ่งภาพนี้กำลังตรวจสอบอย่างละเอียด และมันจะถูกนำไปประมูลขายให้แก่นักสะสม คุณอยากลองทายไหมว่ามันมีมูลค่ามากเท่าไหร่ มีการตีมูลค่าของมันคร่าวๆอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบห้า ล้านยูโร หรือประมาณ สี่พัน ล้านบาท พอดูคลิปวันนี้จบ เรามั่นใจว่าต้องมีคนจำนวนไม่น้อย ลุกขึ้นมาเก็บกวาดทำความสะอาดบ้าน และขยันกันผิดปกติแน่นอน